Mercedes-Benz C200 Coupe AMG DYNAMIC ปี 2019 คันนี้นะคะ แต่งเป็น C63 S Coupe เริ่มต้นผ่อนเพียง 31,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
Mercedes-Benz C200 Coupe AMG DYNAMIC แปลงโฉมเป็น C63 S Coupe ทั้งคัน มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ปั๊มเบรก AMG wrap สีกันรอย เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร พ่วงเทอร์โบ ไฟหน้า multibeam พร้อม Daytime Running Light พวงมาลัย Multifunction แบบสปอร์ตหุ้มหนังพร้อมปุ่ม Touch Controller ไฟ Ambient Light เปลี่ยนได้ถึง 64 สี มาพร้อมหลังคา Panoramic Sunroof และกล้องมองหลังขณะถอยจอด เบาะหุ้มหนังแบบสปอร์ตสีแดง
Book service คู่มือกุญแจสำรองครบนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์และเร่งรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้อีก 2 ปี ตรวจสภาพรถก่อนส่งมอบอีก 180 รายการค่ะ ลูกค้าที่สนใจรีบทำนัดเยี่ยมชมรถได้เลยนะคะ